ก็ฉันไม่ชอบคนบ้านนอกอ่ะ เห็นแล้วเหม็นสาบ เข้ามา
สวัสดีครับ ผมมาสมัครงานครับ เมื่อวานมีเจ้าหน้าที่โทรมานัดผมครับ
เดี๋ยว นี่ฉันสั่งให้แกนั่งหรือยัง ยืนอยู่ตรงนั้นแหละดีละ เดี๋ยวก็ทำเก้าอี้ฉันสกปรกหมดหรอก
ครับครับ
มาจากบ้านนอกเหรอ
ใช่ครับ
ขอโทษด้วยนะ บริษัทฉันอะไม่รับคนบ้านนอก
ทำไมล่ะครับ เงื่อนไขของผมก็ตรงตามที่บริษัทต้องการนะครับ
ก็ฉันไม่ชอบคนบ้านนอกอ่ะ เห็นแล้วเหม็นสาบ
ผมขอโอกาสด้วยได้ไหมครับ ผมไปสมัครงานมาหลายที่แล้ว ไม่มีบริษัทไหนรับผมเลยครับ แม่ผมป่วยที่โรงพยาบาล ผมจะทำงานแล้วส่งเงินกลับไปให้แม่นะครับ
แล้วทำไมฉันต้องรับแกด้วยฮะไอ้บ้านนอก และอีกอย่าง แม่แกจะเป็นยังไง มันเกี่ยวอะไรกับฉัน ฉันเกลียดที่สุดก็คือคนบ้านนอกอย่างพวกแก อะไรนิดอะไรหน่อยก็มาตีหน้าสงสารขอความเห็นใจ ใส่หัวไปซะ ไป ไป เกะกะได้ เจอแต่อะไรไม่รู้วัน
เจอ คุณใหญ่มาจากไหนมาไล่เขาออกแบบนี้
เจ้านายคะ เจ้านายกลับมาแต่เมื่อไหร่คะ ทำไมไม่บอกหนู จะได้ไปรับ
บริษัทเรามีกฎข้อไหนนะที่ไม่รับคนบ้านนอก คนบ้านนอกแล้วยังไง เขาไปทำอะไรให้คุณเดือดร้อน ผมก็มาจากบ้านนอก แล้วผมคือไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้านายแล้วใช่ไหม คุณเชอ บรรพบุรุษใครบ้างที่ไม่ได้มาจากบ้านนอก คุณอย่าลืมนะ สิ่งที่คุณกินอยู่ทุกวันเนี่ย ถ้าไม่ใช่คนบ้านนอกเขาเสียหยาดเหงื่อแรงกายปลูกข้าวทำนา แล้วคุณจะกินอะไร คุณจำไว้นะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีแค่ไหน เกิดเป็นคนอย่าลืมรากเหง้าตัวเอง คุณช่วยเก็บข้าวของ และไสหัวออกจากบริษัทผมซะ
เจ้านายคะ หนูรู้ตัวว่าหนูผิดไปแล้วค่ะ ให้โอกาสหนูอีกสักครั้งนะคะ
คนแบบคุณน่ะ ให้โอกาสครั้งเดียวมันก็มากพอละ
เจ้านายคะ ถ้าหนูออกไปตอนนี้ แล้วหนูจะไปทำงานอะไรล่ะคะ
คุณจะไปทำอะไร นั่นมันก็เรื่องของคุณ ไม่เกี่ยวอะไรกับผม
แต่ว่าเจ้านายคะ
ทางออกอยู่ทางนี้ เชิญ น้อง
ครับ
น้องมาสมัครงานเหรอ
ใช่ครับ
ตำแหน่งไหนครับ
ตัดต่อครับนี่ครับ
ไม่ต้องละ ยินดีด้วยนะ พรุ่งนี้น้องมาทำงานได้เลย
เดี๋ยวผมช่วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนบัตรนี้ มีเงินอยู่30,000ผมรู้ว่าคุณต้องการเงินนี้ คุณรีบเอาเงินนี้ส่งกลับไปให้แม่คุณเป็นค่ารักษาพยาบาลก่อน ส่วนเงินนี้เดี๋ยวผมจะหักจากเงินเดือนของคุณ พี่เชื่อว่า ความกตัญญูของน้องและความดีของน้อง จะทำให้น้องเจอแต่สิ่งดีๆ จำไว้นะ คนที่มีคุณธรรมจะไม่โดดเดี่ยว เพราะจะมีคนแบบเดียวกัน มาสนับสนุน สู้ๆนะน้อง
ครับ